ชายเลียบวังมาแล้วครับทุกคน วันนี้ชายเอาวิธีการลงในแมงดาด้วยกลีบกระพุ้งมาฝากทุกคนนะครับ ก็จะเริ่มจากการเตรียมใบตองอ่อนโดยการม้วนแกนแล้วก็ตัดขนาดความกว้างประมาณห้าเซนครับทุกคน ตัดไว้เป็นม้วนแบบนี้นะครับ ก็จะม้วนสีเข้มเข้าด้านในนะครับ แล้วเราก็จะมาดามลวดตัวแมงดาครับ หยิบแมงดาขึ้นมานะครับ พร้อมกับลวดตัวยูแบบนี้ครับ แบ่งฝั่งละสองแล้วก็เสียบเข้าไปครับ แพทเทิร์นของเราสี่ชั้นนะครับทำการดัดตัวเล็กน้อยพร้อมที่จะลงในครับ เราจะเริ่มต้นลงกลีบกระพุ้งด้วยสโนแผ่นสีขาวก่อนนะครับ สังเกตการพับกลีบกระพุ้งของชายนะครับ ก็จะบิดประมาณนี้เลยครับ เราก็จะทำการวางนะครับ แบบนี้ครับทุกคน ง้างปากแม็กออก แล้วก็ทำการยิงครับ ประมาณนี้ บิดกระพุ้งด้วยสโนแผ่นสีขาว วางนะครับแถวที่สองก็จะวางสองกลีบครับ จากซ้ายไปขวานะครับ แถวที่สามเราก็จะวางสามกลีบครับทุกคน แถวที่สี่ก็สี่กลีบ แถวที่ห้าก็ห้ากลีบครับ จนสุดความกว้างนะครับ เราก็จะลงสีด้านในด้วยใบตองอ่อนนะครับทุกคนขอบเป็นสีขาว ลงด้านในด้วยใบตองอ่อนครับ แถวที่สามก็จะเริ่มลงใบตองอ่อนเลยครับ ขาวหนึ่ง เขียวอ่อนหนึ่ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยขาวครับ แถวที่สี่ลงสี่กลีบ จากซ้ายไปขวา ลงขอบด้วยสโนแผ่นสีขาว ตามด้วยใบตองอ่อน สองกลีบด้านในครับ เราจะฉีกไว้เลยนะครับปิดขอบขาวเช่นเดิมครับ ยิงครับทุกคน ฉีกเตรียมใบตองอ่อนไว้เลยนะครับ แถวนี้เราใช้สามกลีบก็ฉีกไว้เลยครับสามแผ่น ความกว้างก็ประมาณสองเซนครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขาวเช่นเดิมครับ สังเกตนะครับว่าชายจะเพิ่มแถวละหนึ่งกลีบนะครับ ลงช่องสับหว่างครับทุกคนพอถึงช่วงกลางตัวก็จะใช้เข็มช่วยนะครับ ถ้ามีเวลาใช้ก็จะใช้เข็มเพื่อความสบายใจครับทุกคน เพื่อความแน่นนะครับ เราใช้ห้ากลีบแล้วก็ฉีกไว้เห็นไหมครับ แล้วเราก็ลงไป เย็บไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขาว ช่วงกลางตัวแล้วกำลังจะขยับลงใช่ไหมครับกำลังจะลดลง ก็จะย้ำจำนวนกลีบก่อนนะครับ ย้ำห้าเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ นับจากข้างในนะครับ ห้ากลีบ แล้วก็ทำการลดกลีบครับ เหลือสี่ เห็นไหมครับ ตัดขอบด้วยขาว ลดลงจนเหลือสามครับ แล้วก็ตัดขอบด้วยขาวเช่นเดิมครับ ทำการเย็บ ทาบปิด จบนะครับทุกคนประมาณนี้ครับ ตัด ส่วนเกินออกให้เรียบร้อยนะครับ ทำการฉีดพรมน้ำหน่อยครับ แล้วก็เช็คงานครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ นี่เลยครับผลงานของเรา ลงในกลีบกระพุ้งนะครับ ด้วยสโนว์แผ่นแล้วก็ใบตองอ่อนนะครับ ให้ทุกคนลองสังเกตนะครับว่าชายก็ไม่ได้พับกลีบกระพุ้งเล็ก มากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า เน้นการจัดระเบียบแล้วก็ จัด วางโทนสีนะครับ ก็จะได้ผลงานที่ออกมาสวยงามเรียบร้อยแบบนี้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายด้วยนะครับ